พาคุณผู้ชมไปดูภาพที่นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้ครับเป็นภาพของกระทิงป่าก็เป็นครั้งแรกครับในเขตอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับซึ่งถือว่านี่เป็นหลักฐานชิ้นแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยพบเพียงแค่รอยเท้าของกระทิงป่าเท่านั้นนะครับ กระทิงป่าตัวนี้ถูกพบในเขตอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายครับที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยขณะที่นักท่องเที่ยวกำลังเดินลงจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติระหว่างเนินหนึ่งสี่ศูนย์แปดและเนินหนึ่งสองห้าห้าครับซึ่งเป็นจุดสูงสุดของอุทยานแล้วก็สามารถถ่ายภาพไว้ได้ทั้งหมดเนี่ยหกภาพด้วยกันครับจากนั้นก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่อุทยานให้ได้รับทราบ นายวรวุฒิวิญญายงครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายยืนยันบอกว่าเมื่อตรวจสอบภาพถ่ายของนักท่องเที่ยวแล้วนะครับพบว่าเป็นกระทิงป่าจริงๆครับที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อมูลในการลาดตระเวนเชิงคุณภาพและเข้าตรวจสอบพบแค่รอยเท้าก็มีอยู่หลายรอยนะครับแต่ว่ารอยเท้าไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ประกอบกับไม่เคยมีรายงานมาก่อนครับว่ามีกระทิงป่าอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งนี้ นั่นก็เลยเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นเท่านั้น ทีนี้จากภาพถ่ายครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีครับเพราะว่าที่ผ่านมาได้ยินแต่คำบอกเล่าจากชาวบ้านเป็นประจำครับว่าเจอกระทิงเจอกระทิงแต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันเหมือนเช่นครั้งนี้ซึ่งถือว่านี่เป็นการพบกระทิงป่าครั้งแรกคาดว่าน่าจะเป็นกระทิงป่าที่ข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาวนะครับที่มีผืนป่าเนี่ยเชื่อมต่อกัน สำหรับกระทิงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ครับที่จัดอยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีหกสองครับอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงตั้งแต่สองตัวไปจนถึงหลักหลายสิบตัวครับกินพืชเป็นอาหารหากป่าหรือพื้นที่ใดมีกระทิงเนี่ยนะครับเขาก็จะ ประเมินกันว่านั่นก็คือพื้นที่ป่าที่มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ครับ